พอไปยามใดบ่ค่อยคุยกันพอชั่วโมงหนึ่งดอก
ได้บุกเอามันบ่ลูกกันเลยคุย
แม่นจ้ะ
เฟซพ่อจำได้บ่เฟซพ่อเนี่ย
โจยมนินทร์
เออเห็นบ่
นี่ล่ะ
ถ้าบอกซื้อเฟซ
ขึ้นออนตลอด24ชั่วโมง
ถ้าบอกซื้อเฟซก็ยังเฟซผิดอยู่
เออ
เห็นบ่ ซุมื้อบ่โทรก็บ่โทรหาพ่อถ้าข้อความก็บ่ทักหา
บ่แม่นดอกจ้าพี่น้อง
เออ
อ๋อ
จักไปเว้าแท้เว้า
นั่นแหละ
ตัวได้เดี๋ยวนี้แต่ว่าเห็นมีแต่ว่าผู้เครียดเครียดผู้นี้ก็เครียดผู้นี้ผู้นี้ก็เครียดผู้นี้
ถ้าจะให้พ่อโจเฮียง ดีแต่พ่อนิกกี้
โอ้เพิ่นว่านี่รู้แล้วเครียดย้อนอีหยังบัดที่นี่
ไปแต่นำกัน
เอาลูกเป้าลูกไส้ดิโอ้ใส่เสียงอยู่
อืม
ครับใช้เสียง
เขาบ่มาดิมื้อนี้
บ่พอดีขออนุญาตทางรายการ
อ๋อหมายถึงว่าท็อปนั่นละก่อนบ่ได้มานำบ่
ครับ ใช้เสียงอยู่
มักนะเพิ่นจะได้เพลง
บุญหลง
มักนะเพิ่นจะได้เพลง
บ่
เพลงใหม่
เพลงนี้
ผู้ใดแต่ง
ไอ้สอนห้อง
ผู้ใดแต่งพ่อเอก
มุกดีนะ มุกดี
อันอาจารย์สอสัญลักษณ์
บอกเสร็จแล้วมาจากเพิ่นมาจากเพิ่นที่ไรเป็นว่า วัดอยู่
อ๋อพ่อสอนลูกอ้ายก็เอง
ตอนนี้ก็
ไอ้สอนน้อง
บ่อาจารย์น้องก็คือ
จะเกิดดีนะ
อีก
นั่นคือพ่อสอน
3-4 นาที
ในหางว่าฟังอยู่
ตอนนี้
ว่า
ขึ้นรถแล้วจ้าพี่น้องจ๋า
ไอ้สอนน้องแล้วก็ มาแบบคล้ายๆว่า
เวลา
เพิ่นเขาเป็นเราลองเขาเป็นเนี่ย
ขึ้น
คลิป
พัฒนาเราก็เป็นนะว่า
รถก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อย่าลงเลย
ไอ้ท็อปเป็นผู้สอนนี่นะ
เด็ก
อย่า
บอกว่าเป็น
หญิงคุณพ่อ
ลงเด้อ ทัวร์สิลง
อ๋อบ่พ่อจะเอาลงพ่อบักกะจะพ่อจะเอาลงเลย เอาห้าเดียว
เพิ่นหยอกเพิ่นหยอกพ่อแล้วแล้วเพิ่นว่า
ยังพ่อยังใหม่เอาโทรศัพท์พ่อไป
คลิปนี้อย่าลงเด้อทัวร์สิลงหนู
พ่ออย่าเอาลงเด้อ ทัวร์สิลงลูกว่าซั้น
โทรสิลงหนูหรือโทรสิลงพ่อ
ลาบ่ฮู้
ไปเว้าอิหยัง
แต่ว่าอย่าเอาลงเด้อทัวร์มันสิลง
อยู่หลังกล้องเซาเครียดให้กันพี่น้องโอ๊ยคอนเทนต์ตัวนี้
บ่มีลานให้จอดเด้
โอ๊
เพิ่นว่าบ่ให้เอาลงพะนะ
ย บ่ให้เอาลง
แต่ว่าเพิ่นเอาโทรศัพท์พ่อไปเว้าบักคักเลย
เว้าจน 8 นาทีแล้ว
พ่อบ่ให้ตรวจเว้าจนพ่อบ่มีแบบยับเลย
เอ้
โดนสยับ
ย ว้าย
คลิปนี้พ่อโจโดนทัวร์ลงแน่ๆ
โอ้ยแก้ตัวบ่ได้แล้ว
อีหลี
ติดแต่พ่อนิกกี้ว่าซั่นอุ๋งอิ๋งว่า
เออ
โอ้ยอันนี้เว้าความจริงแหมแต่ขนาดพอนนท์ก็แม่บีก็ยังว่าพอติดพอนิกกี้
นั่น
ตุบนั่น
นั่น
ลาก็ว่าคือพอนนท์ก็แม่บี
นั่น
ติดอีหลีเฮ้ยเดี๋ยวนึงนี่บ่เคยไปเฮือนหลานจะเธอช่วยไปก็บ่ไปจักเทื่อ
บ่แม่นพ่อนิกกี้สิมาเป็นศิลปินใหม่บ่อุ๋งอิ๋ง
พ่อโจและสิปั่นบ่
ปั่นพ่อนิกกี้ใส่ลองคิดฉายาพ่อนิกกี้ดู
ฟังครับฟัง ทัวร์ลงแท้
นักร้อง
นักร้องเจริญฟ้า
คน เจริญฟ้าอีกแล้ว
เจริญฟ้า
ตะเลิดฟ้าเอาบ่แม่นนิสัยดีคือพี่ฮอดดี้บ่ เออเอา เสียงดีอีหลีพ่อนิกกี้
แก้ตัวอีก
สนใจละ
นะ
เนี่ย
สนใจหลานแหน่
นะ
เพิ่นหยอกพ่อเพิ่นซื่อๆพี่น้องจ๋าเพิ่นว่า
โอ้ยเออ ว้าเออความขาอ้อมเอวอยู่
พ่อสนใจ
ผู้อารักขาก็ได้
พ่อสนใจหลานแหน
พ่อเขาไกลบ่ได้แม่นซุมื้อนี่แม่
่
พ่อเขาไกลบ่ได้เลยผู้อารักขาอ้อมขาอ้อมเอวอยู่
<laughs> การไลฟ์โพด
เออกาดหลายโพด นั่นเห็นบ่
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ
เออผู้เป็นพ่อก็จนเข้าใกล้บ่ได้แม่
<laughs> ว้าย
โอ้ยบ่คือพ่อดอก
นั่น เฟซบ่ทักหาพ่อเดะ
นี่บ่ทักหาพ่อเลย
เฟซบ่โทร
คนมันสีดังกันแน่สิล่ะ
นั่น
เออเด้อโอ้ เพลงเพิ่
แล้ว
ซัวเดี๋ยวซัวเพิ่นปล่อยอีกวันที่26อีก
นกำลังมานี่นี่
อันนี้เพิ่นว่าให้พ่อสิว่าเพลงดังแม่นบ่
เพลงพ่อดังแล้วพ่อยิ่งเด้
บัดนี้เพิ่น พ่อมาแล้วบัดนี้เพิ่นมาอีกเพิ่นสิมาถมพ่อเดะบัดนี้วันที่26นี่
ว้า
เย็นนี้แม่นเขาเย็นเมาแม่นน้องนี่
โอ้ยลองเบิ่งแล้วพลัง อุ๋งอิ๋งแล้วเพลงดีพร้อมเด้
เพิ่นสิมาปราบพ่อเดะเพิ่นว่าบัดนี้
แม่
ฟ้าพ่อโจโหลด
เออ น่ะเห็นบ่
เด้อ
บัดเทียเพลงพ่อโจดังโอ้ยเจอจึงค่ะ
เนาะ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเฮ็ดท่าคือพ่อโจเลย
ต่อไปนี่ล่ะรับบ่เจอแล้วล่ะสิเงย
เงยหน้าขึ้น
ย่างไปเห็นพ่อหลักสิเงยพ่อ
เงยหน้าขึ้นปื๊ย
พ่อโจบ่ไปโหลดเพิ่น
ตั้งแต่เพิ่นมีบ้านคิวนี่พ่อโจเพิ่นเงยหน้าเก่งเด้
แม่น
มันสิโอนมาอยู่2,000พอดีล่ะสิเฮ็ดมาลัยมื้อแลงนี่ล่ะ
มาไล่มือแรง2,000 เด้อของบ้านคิวขอบคุณ
เอ อ มันเจ็บโอ๊ยมาดึงแขนกันคนนี้ทั้งหิวข้าวอยู่บัดนี้
พ่อโจคือคนแขนยาวแท้
คนนี้หิวข้าวอยู่
เป็นล่ะ
นี่ยาว
เครียดเครียดให้พ่อแต่ว่าหยอกพ่อคือเก่าเอ้ยทำท่าเครียดซื่อๆ
ฮอดตอนไหนนี่
ทำท่าเครียดซื่อๆพี่น้องจ้า
พ่อหิวข้าวแล้ว
ส่วนเพิ่นปล่อยวันที่26นี่แต่เบิ่งบ่นำพ่อดอก
มันดีมันรถตู้พี่น้อง
ว้าย
พ่อแฮ่งเข้าใกล้บ่ได้เลยบัดนี้
ตั้งรับ
ว้า
จักผู้ใดอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่มือบริการ
มือมาเนี่ยรอเลย
เทิงบริการเทิงยูทูบเบอร์คือพ่อเข้าบ่ถึงเลย
โซ่กันพ่อ มือ
ว้าย
แบบพ่อเข้าใกล้บ่ได้เลย
เมื่อนั้นเห็นว่าเมื่อนั้นฟังยังไงกับเมื่อนั้นเห็นว่า
บ่ได้เลยแหล้วค่ะ
บ่เหลียวเบิ่งฮอดพ่อเดะ
คนพบว่า
เพิ่นบ่เหลียวเบิ่งฮอดพ่อ
เอ้ ย
บ่พอแล้วพอแต่รถบัสคันนั้นแล้ว
เออ
เครียดอยู่ว่าติดแต่พอนิกกี้
ว่าจอดไว้ใส่ที่สะดอกไว้ว่าโอ้ยไปบ่ได้
โอ้
มื้อนี้พ่อเศร้า
ปีหน้าว่าซั่น
แต่ว่าอยู่ว่าไป
ติดกันซะก่อนหลายจะสิเว้านำ
บ่
ใส่
ยืนคำขาดเลย
เพิ่นคือกันล่ะ
ดีใจมากมีดาบสอคือใจแท้จอดรถบัส
นั่น ไป
ล่ะติดไผล่ะบ่เคยติดไผล่ะอยู่แต่ตัวเดียว
ไว้ใส่คันหนึง
พอนนท์กับแม่บีเด้
บ่ บริการอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่
ไปบ่ได้ครับ
เออ
ทั้งยูทูบเบอร์อ้อมข้างพ่อเขาบ่ถึงเลย
เอากับพ่อโจรับบ่มาเนาะพ่อโจรับบ่มาเลยนี่มีแต่พ่อนนท์กับแม่บีมาล่ะก็อยู่กับพ่อนนท์กับแม่บีตัว
เอาก็เป็นแล้วเนาะก็จอดไว้ที่ไปงานคือกันนี่ล่ะ ยืมไปงาน
ไอ้
เอาพ่อก็บ่ได้
ของเพิ่ม
หาเสื้อ
ว่าแต่ว่ามันคือหลายคักแท้อ้อมข้าง
ของ
เจ้า
อ้อมเอวอยู่พ่อเขาบ่ถึงเลยแหม
ว่าจังซี่ว่า
หลายแล้วเพราะว่า
FC หลาหลายเด้
เขาเจ้าฮู้ว่าพ่อโจบ่มาไงพอพ่อโจมาแล้วเขาก็บ่มาดอกแต่นี่พ่อโจขาดไปหลายมื้อแฮงมีแต่พ่อนิกกี้
บ่แม่น โซ่เฟอร์ว่าพ่อรถคันนี้มัน เริ่มกินน้ำแล้วก็ เอาวันละขวด มันขวดหนึ่งมันเป็นระยะ
ทั้งใดก็มีพ่อนิกกี้ไปตลอด
บอกมันเท่าไหร่มันเป็นอะไรอย่างไรอาการมันห้องมันเป็นฟ้าสูงมา
แต่กี้มีหลาไปนำเดี๋ยวนี้เอาแต่พ่อนิกกี้ไป
เป็นไปได้
จ้า
เป็นที่
ถ้าตาถ้าพ่อได้เบิ่งเจ้าของแหน่
บานที่นี่ก็ มือรถไม่
พ่อ
พอบ่ต้องมาเว้าเปรียบเทียบกัน
ที่มี
ยูทูบเบอร์หลายๆเลยบ่โทรหาพ่อ
เลย
ก็เลยไปถามอีก
ก็บ่โทร แต่กี้ส่งนั่นส่งนี่ไปให้พ่ออยู่เด้ส่งรูปงัวรูปควาย
พ่อรถมันเริ่มกินน้ำสอง
รูปตาฮักรูปคิคุ
สู้ สู้มื้อนี้พ่อโลส่งรูปควายหน่อย
บ่เลย
ขวด
มากดไลค์บ่
สองขวดนิดธรรมดา
บ่เลยบ่สนใจฮอดพ่อเลยบ่
ว่า ไปอยู่ ว่าไปสักคนแล้ว
พ่อจั่งซั้นพ่อจั่งซี้เด้
มาแก๊ส มากระนวดสองนะ
เออ
หลายเครียด
บานนี้ก็
นั่นล่ะ
ไม่เป็นถาม
เอามา
งอเลยเด้อพ่อเด้อสาก
ว้าเพิ่นอยากให้พ่อเพิ่น
บ่
ว่าไหนใส่ขวดรุ่นไหน
ง้อ
พ่อเลยเป็นว่า
ได้บ้าง ใส่ขวดรุ่นไหนอย่างนี้
แบบ
อันนี้10 ลิตรอันนี้10 ลิตร
เข้าใกล้ก็บ่ได้อะเอา
ซุ่มของน้ำ
ยูทูบเบอร์อ้อมไปเบิดเลย
ว้า
ยูทูบเบอร์อ้อมไปเบิดเลย
จะได้ขวด
พ่อก็ได้โอ้เข้าไปก็สิโอ้ยลูกก็สิเลยสิบ่เว้านำนะ
ไม่
ก็เลยบอกโอ้เว้านำบ่น้อบ่ยูทูบเบอร์เต็มแล้วเด้เพิ่นเว้านำแต่ยูทูบเบอร์เด้
มันไปว่าได้แต่ปานนี้
อ้อมข้างอ้อมเอว
มันไปว่าได้เรา
เครียด
วาสนาพ่อก็จะเป็นสีเนาะ
โอ้ทัวร์จะลงใครวันนี้เนาะ
พี่น้องมันทักอุ๋งอิ๋งทั่วโลกพ่อโจเด้อจ้ะ
มันมายกนวดไปหน้าไปอยู่ไหนนะ
เออ
เอ้า
ถ้าฮักอุ๋งอิ๋งทัวร์ลงพ่อโจเด้อเด้อจ้าว่าซั่น
เอามา
พี่น้อง
แต่ ไม่รู้ว่าพ่อ
กันฮักพ่อ
เรียบร้อย
จะให้ไปหรือเปล่าเอ้าเดี๋ยวมาเด้อ
โจกะ กันแล้วแต่พี่น้องที่พิจารณาล่ะไป
เออ
เพิ่นบ่มาดอก
แล้วบอกหยอกซื้อๆเด้ออันนี้แค่คลิปหยอกกันซื้อๆเด้อจ้ะ
ได้ลูกน้องเพิ่นปล่อยหนีปีนึงปล่อยเพิ่น
ปาดคิ้วสิ
เดี๋ยวภาษามันทั่วลงเฮาอีหลีเด้อพ่อ
บ่นั้นดอก
ฮะ
มันสิทั่วลงอีหลีเด้
ก็เพื่อเป็นไว้เด้
ให้ปล่อยมาซั่นน่ะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนี้บ่
โอ้
ที่กัน
ว่าบ่ให้ลงคลิปพร้อมมันจังนี้
ต้องลงก็ได้คลิปนี้
ไม่เปลี่ยนเราปวดหัว
คลิปนี้บ่ต้องลงเนาะ
บ่ฟังทางถ้าติด
ไม่ลงเท่ากับ
ไม่ลงเท่ากับ
ต้องเลยฟัง
ลงหมดเลย
โจ
พ่อก็อยากฮู้กันนะพ่อสิไปเมือง
ผู้ดูแล
อัพแล้วสิไปเมืองที่บ่เปิดเมืองแต่ว่าสิไปเมืองต
นี่ นี่ก็ธรรมดาปกติ
อนที่เพิ่นไอ้นั่นน่ะ
ก็ควรจะเป็น
คอมเมนต์มาติจ้ะ
เออแต่ที่เพิ่นคอมเมนต์
เฮ็ดตัวตะกี้ตะกี้บ่เฮ็ด
อ่า
อย่าคือยังล่ะ
ถามว่าน้อยใจบ่พ่อก็น้อยใจ
บ่เฮ็ด
<laughs>
เออพ่อ
ที่สองคนเนี่ยบ่เฮ็ด
บ่ทักบ่โทรหาพ่อเข้าใกล้บ่ได้ไปงานก็เข้างานแ
อาศัย
โอ้ย
บบขึ้นฮ้านทีเดียวไหม
อาศัย
ศิลปินดังไหมพ่อบ่มีเวลาเดี๋ยวมานั่งนำตะกี้เว้ากันแบบว่าโอ้
ด้วยเพราะว่า เรามีผู้รับผิดชอบสูง เด็กน้อยมาเรื่องอะไรกันโชเฟอร์แล้วก็ล่า
เออมานั่งไล่นำพ่อแหน่จัก30 นาที 20นาทีให้พ่อถ่ายคลิปแหน่
ล่านี่
แล้วจะเปิดขึ้นตรงไหนกันนี้คือกันบ่
ซุมื้อแบบโอ้
พ่อนั่นล่ะเขาล้างไม่ที่กะซ่า
ว้าย
เอาโซ่กันยังพอกระโดดต้องเหมือนกัน
นั่นน่ะแต่กี้เขามาได้เต้นเนาะอุ๋งอิ๋งเนาะ
แม่
กันเขาแล้วเขาเขาจะเขาจะพ่อเขาบัด
เด็กกี้เขามาได้เต้นลาดูดูเดี๋ยวนี้นะเขาล้างเวทีนั่นล่ะไป
บ่เห็นเลยเนาะ
ฟังพ่อเขาลูกกันโซกัน
เซ็กเศร้ายามใด บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่ เพิ่นมา check sound ทีเดียวไหม ขึ้นซุมื้อเพิ่นมาขึ้นถึงฮ้าน check sound ทีเดียว
ไป
เนี่ย
เห็นแต่ ป้ายลูกเพิ่นน่ะ
check sound ทุ่ม 45เพิ่นมาเข้าหลังฮ้านทุ่มครึ่งเด้
ปีนาใกล้เต็ม
ทุ่มครึ่งแล้วก็มาฮอดไหม
นาว่าทับ
ลงบึ้บๆย่างขึ้นฮ้านเลยเด้ขึ้นฮ้านเลย
ร้อยโอ้ดีแล้วดีแล้ว
ขึ้นฮ้าน check sound เลย
ร้อยไม่
ลงมาก็ยูทูบเบอร์อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่บัดนี้โอ้
แล้ว
อุ้ยละมือพอแต่บ่ได้เข้าฮอดงานอยู่ในรถ
มาบ่ได้จัง เต็มไว้แน่
บ่ซ้ำระเบียบดอก
มันสิบ่เต็มไว้แน่ไหล
โอ้หลาย
พอสิเว้านำก็
มา
บ่ซ้ำระเบียบ
บ่ได้เว้าพ่อก็จะโอ้ย
ไว้บ่ทำกัน
มื้อหนึงแล้วก็มื้อแล้วมื้อสองก็แล้วโอ้
หมายเลขหนึ่งวัน
ไปนิดหน่อยไปตามมือเด้อ
พ่อนั่นแหละ
แค่ว่า
ก็เลยเออ
บ่เข้างานเทื่อ
ว่าอยู่
เออ
มีแต่บัตรของเด้
ลาบ่ผิดพ่อนั่นแหละ
ไปใช้ว่าจะบัตรของ
<laughs>
บ่จังได๋เนี่ยแม่แต่ผมก็ยังว่า
โอ้พี่น้องพี่บอลปวดหัวแล้วล่ะบ่เข้าข้างไผดอกพี่น้องตัดสินเอาโลด
เอา วันที่24เพลงพี่วัดวันที่ 26
ข้าวหน้าข้าวตาแล้วมี
โอ้ยบ่ว่า
เออ โอ้เพิ่นก็สิมาปราบพอเด้มื้อนี้โอ้
เอ้า ก็บอกกันเลยล่ะเจ้า
พอยังหนึ่งมาแรงอยู่ดิเพลงพอลงแมนน่ะลงแมนตัวนี้4วัน1ล้านวิวนะครับ
รับงานก่อน เอา
มันต้องผ่านงานใหญ่ก่อนไปได้
เพิ่นก็สิมา
เจ้าเรียกไปอยู่ก็เจ้า
อันดับหนึ่งแล้วบัดนี้ป้า
สาวหน่อย
พ่อโจค่ะเฮ็ดจั่งใดคันปีใหม่นี่
น้อยก็เจ้าเล็กไปอยู่
อันติดมาแรงประเทศไทยมีแต่ค่ายเดียวเพิ่นสิบ่ขิว
หลังตัวนี้ล่ะ
เออ
พ่อติ
รถใหม่แต่ว่า
เออแม่นนี่เนาะ
หาปี
ตอนนี้ลงแม่นยังหนึ่งเห็นว่าปล่อยพี่วัดอีกพี่วัดดึกมาอีกอุ๋งอิ๋งดึกมาอีก1 2 3สิบ่เรียงกันมีแต่ค่ายเดียวอยู่ช่องเดียวบ่
คันมีแต่ค่ายเดียวเพิ่นสิบ่ขิวพ่อติจ้ะ
มันสิให้บ่ล่ะ YouTube มันสิให้บ่ล่ะ
ไอ้
ช่องเดียว
หากว่า
มันระบบมันได้บ่ล่ะแบบนี้มันเฮ็ดมันได้บ่ล่ะ
เปลี่ยนเอาหาชื่อเรามา
อุ๋งอิ๋ง
เอา
อนุญาตบ่นี่ ให้ติดหนึ่งสองสามมีแต่
อนุญาต
ก็ว่าตอน
ค่ายเดียวนี่อนุญาตบ่นี่
บอกน้ำพอแน
อนุญาตด้วยจ้ะ
่
อนุญาตอยู่จ้า
ทักเฟซหาพอแน่อย่าปล่อยปละละเลยพอหลาย
อย่า เกลียดอยู่
เชี่ย
อย่าทิ้งอย่าปาพอหลายอย่าไปแต่ผู้เดียวหลาย
แม้มันจับหลาอนุญาต
เอิ้นพอนำแน่
จังมันสิ
พ้อกันอยู่เวิร์คพอยท์เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ครับตอน ว่าจองไว้678